โอเค สวัสดีครับ ผม coachball นะครับ ก็ต้องบอกงี้นะครับว่ามีหลายคนหลังไมค์ถามผมกันเข้ามาพอสมควรเลยนะครับว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นล่าสุดเนี่ยมีร่วงลงมาอะไรอย่างเงี้ยชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ ก็เอ่ออันดับแรกคงต้องบอกขอแสดงความเสียใจนะครับกับญาติในฝั่งของผู้เสียชีวิตนะแล้วก็เรื่องของกรณีที่มีคนเอ่อบาดเจ็บนะจากเหตุการณ์ที่ Paragon ด้วยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ต่างประเทศพอดีนะครับแล้วก็ได้ยินข่าวมาช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับก็ เสียใจด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็อยากให้คนไทยทุกๆคนนะครับช่วยกันให้กำลังใจกันและกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากอ่ะ โอเคครับอันดับแรกเนี่ยก็คงต้องมาพูดแบบตรงไปตรงมานะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างมันเต็มไปด้วยข่าวร้ายเนาะแล้วก็ตลาดหุ้นไทยเนี่ยใครต่อใครหลายคนก็รู้สึกว่ากลัวหรือรู้สึกกังกังวลอยู่พอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของกรณีที่แบบ ราคาหุ้นมันร่วงระนาวอะไรอย่างเงี้ยนะเอ่อสิ่งหนึ่งที่ผมก็คงบอกได้แบบเต็มปากเต็มคำนะครับก็คือว่า หุ้นเนี่ยทุกอย่างมันก็มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติอะเนาะเออแต่ว่าถ้าเกิดวันนี้เนี่ย เป้าหมายของคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องของการลงทุนโดยแท้จริงแล้วคุณก็อยากจะทำให้เงินของคุณเติบโตงอกเงยคุณอาจจะต้องลองคิดพิจารณาดูให้ดีนะครับว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของเราคืออะไรแล้วก็เอ่อจังหวะไหนกันแน่ที่มันจะสอดคล้องกับเป้าหมายในการลงทุนของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลงทุนผิดจังหวะเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับว่าสุดท้ายเนี่ยเงินทุนของเรามันก็จะไม่มีทางเติบโตอย่างแน่นอนนะซึ่งตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันร่วงลงมาอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหมที่ผมเห็น ก็ คนที่เขาเรียนรู้กับผมมาตลอดผมก็เคยบอก นะว่ามุมมองส่วนตัวของผมเนี่ย จุดที่ค่อนข้างสำคัญคือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ อ่าหนึ่งสี่หกศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์แถวๆเนี้ยถ้ามันหลุดลงมาเนี่ยปิดสัปดาห์เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะร่วงลงมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะพัน พันหนึ่ง พันหนึ่งร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย กันโดยประมาณเลยนะครับแต่ก่อนที่จะผ่านจุดนั้นก็จะมี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รออยู่ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็คงต้องมาจับตามองกันดูต่อนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดอะไรยังไงกันขึ้น เนาะไม่มีใครสามารถตอบในส่วนของอนาคตได้แต่ว่าจุดสำคัญที่ผมอยากจะบอกคือจังหวะดีๆแบบนี้ มันบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นมันไม่ใช่โอกาสเนาะมันเป็นความเสี่ยงซะมากกว่าก็ก็ถูกก็คุณก็พูดไม่ผิดนะครับคือมันเป็นความเสี่ยงแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็ต้องไม่ลืมว่าทุกๆความเสี่ยงเนี่ยมันก็ มีโอกาสอยู่ด้วยเสมอนะครับดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เรานะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะคว้าโอกาสในสภาวะที่มันมีความเสี่ยงกันได้หรือเปล่าเนาะสุดท้ายนี้ก็คิดว่าขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนแล้วกันนะครับที่อยู่ในมรสุมของตลาดหุ้น ตรงนี้นะครับก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ออกจากบ้านนะครับอ่ะสำหรับคลิปในวันนี้ลาไปแค่นี้ก็แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม